คนบอกคือเออว่าแก่คนละถือพอกันก็ตามใจน้อย
ครับปู่
แค่ว่าว่าใจง่ายเขาบอกเสียเงินเนาะ ว่าเสียเงินมันแก่คนละเก้าร้อยเจ็ดสิบคุณเด้อบอกกระจอกเขาบอกเสียเองเด้อ
ครับ
บอกเสียเอกชื่อป้า บอกบอกเสีย
ครับปู่
หวยรัฐบาลไทยเขาจะทำเพิ่มเขาเพิ่มมากอีกว่าสั่น เออเพิ่มมากเขาหนึ่งว่าพ่อขายว่าสั่นเริ่ม
ครับ
โอ้เรียกผู้จ่าดังกระโดดว่าสั่นงวดนะเอาตัวใดพ่อคือเพิ่มเพิ่มว่าสั่น
ครับ
พ่อก็เรียกตัวเจ้ามือว่าก็คืออะไรเริ่ม เออเพิ่มเพิ่มไปเลย จักเก้าร้อยเจ็ดสิบไปเลยพ่อว่าก็คือแต่ตัวเจ้ามือได้
ตัวติปู่
ตัวเหรอบอกเขาเพิ่มเก้าร้อยเจ็ดสิบตัวเลยเริ่ม เออเนาะขนาดตัวเริ่ม
ครับ
ขนาดตัวเพิ่งบ่มือเริ่ม
ครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบใบพอว่าอันนี้คือการตัวนะลูกเด้อ
ครับปู่
ได้ไปเชื่อลูกอืมเพราะว่าพอตัวเจ้ามืออืม
แต่ว่าว่าจะ
ขั้นจังขั้นเขาถือว่าพึ่งมากเริ่ม
ครับปู่
เขาถือพึ่งมาก บาทนี้มันก็พ่อขายเขาจะนั่ง
ครับ
พ่อก็เรียกว่าพึ่งเพิ่มนะจะเขาก็เก็คือพอว่าจะคือมาเริ่ม
ครับ
เขาก็พึ่งมากอีหรืออะไรเริ่ม
ครับปู่
แต่ว่าออกบ่ออกบ่รู้เนาะ
ครับ
อืมเพราะว่าเขาขึ้นมาอีหลีมันได้แค่นั้นแหละเริ่มอืม
ครับ
บัดนี้รับขันก็เด้อใช้เวลาจักหน่อยเนาะลูกเนาะ เออหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามพ่ออาจจะไม่อ่านทุกคนเนาะเออนางเพลินพื้นอืมนางกุพื้นนางมารีนางธันรัตน์อืมอือดารัตน์เปรมกืออรุณรัตน์อืมแล้วก็นางรัคนาวดี พร้อมกับขีไพ่ พร้อมกับบังอ้อน โนโชวันนิพา ว่ามันนอขอจะลืมนั่งคือคือ
ครับปู่
แขนนอขอคือคือบอกข้างก้อนเคยเป็นขาวนะอืม
ครับปู่
อันนี้โนโชปรียพรการจนา รวมสวายพร้อมกับนางบัวชื่อ แม่นาง รำไพ แล้วก็เพ่งประภานางรำด่วนแล้วก็จุธาพรอ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยมือได้คือคือเราอยู่ลืม
ครับปู่
พอเบิ้งเบิ้งเดือดขนาดน่ะอืม ว่าแต่เบิ้งงาคือคนธรรมดาก็ว่ามันยืมอืม
<laughs>
เอ็นเอ็น ป้าดักหน่อยบ่ลูก ยมกะแค่ยมกะแค่อมกกูมกกูมกกู กูมกกูมกกู เรียบร้อยเรื่อง
ครับปู่
ให้ลูกร้านมือโคกมือรามือโคกมือ
สาธุสาธุ
ชิบเก้า
สิบเก้าสาธุสาธุ
สิบเก้า
เรื่องแป๊บเดียวโอ้ยเดี๋ยวเที่ยงใหม่เด้อ
ปู่
หมอดไม่ถึงหมอดไม่ถึงมันคือใหม่ เที่ยงไม่คือใหม่เนาะ โอ้เที่ยงเด้อเที่ยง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 หาพอมาแล้วเด้อ เที่ยงพอมันคือหมอดเด้อเริ่ม
ครับปู่
เออเอาเรื่องไม่ง่ายคอแขนหาเด้อ ก็มีบ่ค่อยมือไฟเริ่มกับบ่ค่อยมือไฟอืม
ครับ
คือได้คือขาดเนาะอืมดาบมือโคกมือมันโยกมือแห้ง นอชอสีจันอืมนั่งเพ่งดวงใจกันดาวีนึกสุวิมนนั่งไข่มุกอืมว่ามันนั่งไข่ไก่เด้ออ่ะมือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ นายที่จุธาอืมนั่งสกุลเข้มแข็งและพี่ผัด นั่งเช้า นั่งสายฝนร่นกระโคกอืมอ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนั่งกระกุ่มมันบ่คือกันนั่งหนักนอนจักบ่บ่คือของเจ้าของนะบ่มวนคือขาด้วยโค เออขาด้วยโค ครับนี่เนาะ เออนายประวัติอืม ผัดกุลอาริพายมันยังบุผัดกุลอาริพายอืมร่วมบุญ เออสามพันบาทเอามือโขกมือราบมือโขกมือหมันก็ลูกเด้อจะเลิกจะเลิกลูกหรือมือแห้งเบาดอกคือๆเนี่ยนะ ก๋วยเตี๋ยวเลยอีนั่งก๋วยเตี๋ยวอืม เออคือนางก๋วยเตี๋ยวจะมาวันที่เกิดหรือ บ่มือคายน้ำมันคือพอขอเนี่ยว่าข้างอีนั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยอีนั่ง
จ้าปู่
อีนั่งเกี่ยวว่านมึงเงินค่ะก๋วยเตี๋ยวให้เขาบอก
จ้าปู่
ออกให้ได้เป็นยัง
เอามาแดงใส่ จักบาทจ้าปู่
ออกค่าก๋วยเตี๋ยวให้อีนั่งท้องวันเด้อ
จ้า
ไม่คู่ว่าบ่ใช่มือเจ้าภาพบ่ข้าง เอาอย่างนี้จะให้อีนางเกวันอืมออกค่าก๋วยเตี๋ยว วันนี้จะเร็วแล้วก็จะด่วนเข้าใจไหม
จ้าปู่
มึงจักว่าจักเท่าไหร่มึง คลิปเก้าคลิปเก้าเด้อ เป็นเรื่องบ่ล่ะ
จ้าปู่
อืมไปไปแค่นั้นนะอืม แล้วก็นอขอขวัญใจนะโนนสูงอืมน่าสูงเงินอืมจักมาโนนสูงโนนดากอีหยังรู้หนึ่งละอืมนั่งพะเนา เออปากผ้าเปิดอีพอนอขอนาฬิมงอืม บ่ได้เกี่ยวกับผู้นี้เด้อเกี่ยวกับอีพออ่านผีบ่ฉันมาคู่ว่าจะมาโทษอืมนางเป้ กับนอขอยุผ้า รวมขังมหาเกศอยู่กับอีพอหนึ่งพันบาทอีนางเป้ พ่อสิไปร่ำว่าชื่อเกศแหม เออสิไปเบิ่งบ่ยุไก่เติบรู้ไหมลูก อืมบ้านดอนภู เขาว่าบ้านดอนภูบอกเคยเคยเห็นบ่
ครับปู่
เอออยู่สีแยกมองนอนนอนน่ะอืมมองนอนนอนตะวันออกเฉียงเหนือ เออมือนี้มือนั้นไม่ใช่มือนี้นะมือนั้นจะมือหมอรำบักเขือเอกมันเป็นเจ้าภาพพวงมาลัย บักเขือเอกมันจะแก่ไปคนละสิบบาท กระจอก เป็นเจ้าภาพดังดีเรื่อง
ครับปู
แก่คนละสิบบักเขือเอกที่ได้ด้วยนะอืม
สิบบาทบ่ปู
เออมันวันคือเกิดมันจะเกิดคนละสิบบาทบักเขือเอกว่าเกิดร้ายเพราะไรก็อีพ่อผู้ขาสิทุกข์เพราะท่าน หมอรำมือเท่าไรอีเมียขนมาเหมือดมากัน เออ บ่จักบักนิกบ่จักบักโลดบ่จักอีนั่งพิมพ์ไก่อืมบ่จักอีนั่งพิมพ์ดาวเนาะ เออหลายผู้หลายคนบ่คือเออว่าแก่คนละถือบ่ทันก็ตามใจเนาะ
ครับปู
แค่ว่าบ่ใจง่ายเขาบอกเสียเงินเนาะ ว่าเสียเงินมันแก่คนละเก้าร้อยเจ็ดสิบคนเด้อบ่กระจอกเขาบอกเสียอีกเด้ออืม
ครับ
บ่เสียอีกสิบบาท บักบักเสียยืมเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบ น้องเสียน้องเสียยืมเนาะ
ครับปู
โอ้ค่ะอืม งวดนานน่ะมันเป็นเจ้าภาพอันเป็นกินเด้อ
ครับไปปู
รุ่นเป็นกินนะเริ่ม
ครับ
เอาเอาก็คือเริ่มงวดถึงมาเริ่มตกลงกันบ่เริ่ม
เป็นไรครับ ตกลงครับปู
เอารุ่นเป็นกินเริ่ม
ครับ
ผู้ใดบ่อึมอาปากแค่นั้นก็เปิดกอกเริ่ม
ครับปู
เริ่มว่าดีบ่
ดีครับ
เริ่มจะเปิดเจ้าภาพหรือ
ครับแล้วแต่ปูครับ
จัดไปจัดเร็วจัดด่วนยืมเอ๋อถังละเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทถังหนึ่งอืม
ถามครับ
ได้ไปรวมบุญมากก็ให้จะเริ่มเมื่อไหร่อย่าให้ตกต่ำเนาะเริ่ม
ครับปู
ผ่านมาทางช่องไอซ์
จ้ะปู่
ไอซ์
จ้า
นางรัตนาพรคำโค้งแก่บุญแล้วพอเริ่มพวกมาได้กับพ่วงพร้อมครับอืมขอให้หายจากอาการเจ็บป่วยว่าสั่งอ่างรู้ดีมือแห้งแล้วลูกเออ บาดนี้ขอให้เงินได้น้องขอให้คล่องได้มากขอให้สุขภาพแข็งแรงแรงคุ้นๆเราเด้อลูกเด้อ
จ้ะปู่
แรงออกกำลังกายมือได้ชิบเก้าชิบเก้าชิบเก้ารอบแล้วลูกเด้อมันก็จะเข้ารอบอืม
สาธุค่ะ
ขั้นเรียนชิบเก้าเนี่ยเข้าเลยริมอืม
ครับปู
อันนี้นางจิดาภาหารินชาชาอืมพอครอบครัวรวมแค่คงทางบุญอามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ของผู้ใดเออ เออเคบักเอบ่อน
ครับ
เคบักเอกับปัทมาวาไรตี้ขอใช้คงข้างบุญกับอีพ่ออามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนอืม
ครับสาธุ
ขั้นวัดด้วยผู้เดียวว่าได้ลืมอืม
ครับ
เออนี่เขาก็ถวายเกและกันด้วยไม่เกและกับกันก่อนก็ลืม
ครับปู
งามก็ลืม คือเมื่อลืมบ่จะเสียบดูดิ โอ้ยจะเชื่อมเขาพ่อเกิดกันเขาไว้สกินเขาไว้สบู่ท่าเมื่ออีกเรื่องเราหนักหน่อยเนาะ
ครับ
เออนั่งโห่ใดคุณน่ะอืมมันหยังอือบานถวายเกิดกัน แล้วก็นั่งบัวไข่ วิคิอนุวัตอืมร่วมถวายปู่ข้างได้ดอกไม้เอามือโขกมือดักมือโขกมือหมานแล้วลูกเด้อเฮงๆแล้วก็รวยๆอืมอ่ะ ถวายเดี๋ยวน้องมันก็เยอะใจเป่าตัว
<laughs>
ไอ้พารวย
เดี๋ยวอาจารย์เป่า
ร่วมแข่งขันสร้างบุญกับองค์ปู่ตาให้นางไอเรียนจริงๆนะให้ได้คะแนนเต็มสิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะลูกนะ
จ้าปู่
อ้าวลูกอีกมือแห้งมือโขกมือดักมือโขกมือไม้อึ้งนั่งไอถึงว่ามันจริงว่ามันเขียนเด็กตัวมันออกมาเรื่อง
ครับปู
จ้า
ไม่ใช่เก้าศูนย์มึงรู้ไหมว่า
ครับ
ปู่ตาฟันธงปู่ตาบอกเก้าศูนย์นะคะ
จ้าปู่
ปูจะปูปูจ่ายค่าเทอมให้ล่วงหน้าเด้อปู
ว่าฉันเรื่อง
ของลูกจ้ะปู่
เออนั่นแหละค่าเครื่องพ่อกระหายเรื่องเรื่องบ่ออกช่วยนั่นเรื่อง
ครับ ครับ
เรื่องกระจอกเนาะเนาะ
จ้าปู่
<laughs>
พ่อถึงได้ออกให้
ครับ
เขียนถือคาดว่า
ครับปูค่าเทอมเก้าสิบบาท
เออ อันนี้ยากน้อยเสียค่าเทอมหรือโอ้ไม่ เออขอสะสมสร้างบุญอยู่พ่อขณะนี้ผู้ค่าเออ
<laughs>
เท่ารายเดือนแล้วหรืออืมแต่ว่าได้เสียค่าเทอมให้บักหัวห่างอยู่ฮะอืมบักมันเกาะก่อหน้าก่อหลังอยู่ฮะมาค่ะ เออเอาอีนั่งหนักหน่อยมือโขกมือดับมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินจงไหลนองทองจงไหลมาเถิดสิ่งไหนไม่ หายว่าสิ่งไหนกูบ่มาหายมึงหนีไกลๆเด้อว่าใส่อีนั่งหนักหน่อยว่า เออให้แต่เงินไหลนองกับพ่อว่าช่างเนาะ เอามาทางนี้มาทางซ้ายด่วนขณะนี้ทางขวาหมดเหลือแต่ด้านซ้ายมือเออขยับขยับเข้ามานะครับ เรื่องพอถึงเขาโฆษณาเหมือนเรื่อง
ครับปู
เออด้านซ้ายหมดด้านขวาหมดขยับมาทางด้านนั้นนะครับอืมโอ้เบาดีเว้ยอืม อันนี้นางสาวกิจาภาวิชาราชอืมและก็นายรักรุนท่าร่วมแขกสมข้างบุญกับพ่อสามหมื่นสองพันบาทอ่ามือโขกมือดับมือโขกมือไม้ ขอให้เงินไหลน้องขอให้ทองไหลมาเอออีนางกิจาภาอืมอยากได้โชคบ่งวนอืม
อยากได้จ้ะปู่
อยากได้อืมต้องมาถวายต้นผ้าป่าต้นบักใหญ่นะลูกงวดสิมานี้นะ
จ้าปู่
เออพ่อจะวางเงินไว้ให้ดูให้ได้ไปต่อทุ่นต่อห้องเนาะลูกเนาะผมได้คือจะแข่งมหาเกดีรุ่นสิบเก้ายอด ให้ฮอดยอดชุดชุดคุณนะอืมในราคา หกเจ็ดเก้าเริ่ม
หกเจ็ดเก้า
ได้พวกได้กึ่งเรื่อง เอาให้โชคหมันเด้อเบาเด้อเบาเด้อเด้อ
ครับปู่
เบาแล้วเช้าเบาเด้อเบาเด้อเบาเบาอือได้
ครับ
อืม เบาแล้วเรื่องเมื่อพ่อจำบ่ได้เรื่องพ่อสมองเบอร์พ่อเป็นอาชัยมืออืมตั้งแต่พระกี่เป็นเรียกเป็นเรียกมากพ่อจำชื่อเจ้าของบ่ได้มาเรื่อง
ครับ <chuckles> คนละคนตาเขียวได้ซ่อนบัว <laughs>
เออบอกเรียกเรียกก็เรื่องไม่เรื่องบ่หูจักว่าตัวเองบอกคือบ่บอกเนี่ยเรื่องอืมบอกแล้วเรื่องเลยมาเรื่องอาชัยมืออาชัยมือ ยังน้ำหาพอก็ยังน้ำพอปึงน่ะ
ครับปู่
ไปคืองานรกทงรกชาไปจับคือจับคือพูดจากไปใส่นอไปคือว่าเนาะ มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วเริ่มเออยังบ่คาดฝันเนาะ
ครับ
เออเมื่อจะเดือดจะเขาเขาใช้ขวดเขายังใช้ถังมาเลย อืมมันเปลี่ยนไปขนาดนั้นเชียวหรือ <laughs> น้องบอกเออ
ครับปู่
อันนี้นางหน่อยชาพักดื้อร่วมสร้างมหาเกดีกับองค์ปู่อ่ะขอพิเศษบอกอืมงามเก้าเรื่องแสดงว่างามเก้าหาโมงเรื่องเรื่องชิบเกต หามือโขกมือราบมือโขกมือหมายก็อึ้งนั่งหน่อยเด้อชิบเกตกันว่าอืม ได้เมื่อได้ได้พอกระเดียวได้ถึงมากนะเนาะอืมพออยู่เดียว
จ้าปู ทางเฮียนจ้าปู
เออได้ขวาไม่มือได้ซ้ายมืออืมเฮียเหรออืมเฮียทำไมถึงเหี่ยวจังอืม
จ้าปู
ดอกไม้เหี่ยวอีพอ เออเฮียนขอกราบคารวะอีพ่อไม่ใช่เป็นผีเฮียนเดี๋ยวพอชื่อว่าเฮียนมาสั่ง เออเออน้องยูกิก็ได้เนาะมันค่อยน่ารักน้องยูกิเนาะเอาให้ยูกิกับครอบครัวช่างเฉยมือโชคมือราบมือโชคมือหวานเฮงๆแล้วก็รวยเปิดวาจาด้วยนะอืมบอกช่างเฉยด้วย
จ้าปู
เออช่างเฉยบ่ค่อยเปิดวาจา ได้เจอไว้เรื่อง
ครับปู่
เปิดวาจาเพราะได้เยอะเจอ อาวุธรับในเรื่อง แต่ว่าขั้นมันปล่อยอาวุธรับน้ำไหลช่างเฉยเปิดวาจาช่างชื่อเรื่อง แต่ว่าว่าเปิดอย่างนี้ โอ้ยแต่มันอย่างเขาเรื่องเนี่ยมันปล่อยเรื่อยเรื่อยมันว่าใบเนื้อเชื่อใจ
บ่ปูลูกลูกสู่ยิ้มบ่ได้ดอกปูเดี๋ยวนี้
เรื่องเก่าเรื่อยหรือบ่เรื่อง เรื่องไปหาเฮ็ดก็คือเรื่องเรื่องมันคือเขาดังพอได้เลย เออไปหาเฮ็ดคือรับรับก็เรื่องเรื่องจะมาเปื่อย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 เรื่อง เปื่อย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 เรื่องเพื่อทำมันเปื่อยอย่างเลยใครรู้
ครับ
ให้เฮ็ดเปื่อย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 ฟังฟังบอกว่ามันต้องเฮ็ดคือไว้เรื่อง
เป็นไงครับ
เจ้า
สาธุ
เรื่องเฮ็ดรอบเบิ่งก็มันคือเป็นไง
ครับปู่
จะเห็นตัวปูเอ้ย
โอ้เรื่องเรื่องมันคือว่าโฟงแค่ดังกับของเรื่อง โอ้ย เนาะเริ่มเริ่ม เออนางวิไลวันกล่องก่อยเอกชัยพวงหูนางขอสะสมทางบุญกับองค์ปู่อืม ได้หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะคนละครึ่งค่ะ วันนี้ขออีกค่ะ ได้เลยพ่อจัดให้อินนางกก่อยใจถึงสิบเก้าสิบเก้าป้าบอกว่าจะถึงเนาะ สิบเก้า ช่วงไหนแล้วแต่ชอบเนาะ
สามตัวเลยจ้ะปู
ถามตัวบ่
จ้ะ
โอ้ย
ก็ได้หลายจ้ะปู
ขออีกเรื่อง มันก็ วันคือคือโฟไฟ ข้าพอถึงแต่ของตัวข้างหลัง มันอยู่มั้งมันแค่พอถึงมันได้ของตัวข้างหลัง
ครับปู่
ขันอยากได้สามตัวแล้วนับก็อืม รออยู่เด้อ วันคือคือโฟไฟคือคือเอ็กซ์ไนน์เขณะนี้
ปูจ้ะ มาจำมาจำปู
ไหนดูก่อน ป้าเริ่มขึ้นมาหลายพอเริ่มโอ้พ่อจะเสียชัดจับไม่ได้นั่น
ได้หนึ่งศูนย์หกเมื่อกี้จ้ะปูสิบบาท
โอ้ เริ่มบังขาขาเริ่มได้
ครับ <laughs>
เริ่มได้อีกได้อีกนั่นกองกอยมันหายคออีกแล้ว
ครับปู่
มันคือจะปวดเธอว่าขอทำตัวเลยพอวันนี้วันนี้แจกเร็วแจกด่วนด้วยบุญบารมีค่ะสมครังมาขอให้อินนางกองกอยเปิดโชคเปิดราบเปิดโชคเปิดมันเปิดตัวไหนเปิดตัวไหนก็ให้ถูกสามตัวตรง อืมเบิ่งก็ได้เรื่อง
ครับปู่
ตึงตึงตึงขอปูชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปด เป๊ะเยี่ยม
สาธุ
เบี้ยเลยติปู่
อ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือหวานบ่คือใช้ใจด้วย ไม่มีเนาะ ว่ากับปวดขึ้นก็กองกอง ขนาดมันให้ตืบผู้ขาวมันให้สิบบาท เนาะคือได้คือยังบอกคืออื่นมันขุนนั่งกองกองมือเจ๊มือเจ๊มือเจ๊วันนี้บอกคืออื่นจัดไปเลยให้สิบเก้าอืมให้มันแค่สิบเก้ากับคน เดี๋ยวไปให้มันสามกูเริ่ม
ครับปู่
ให้สิบเก้าบาทจะบอกแค่อื่นก็
ครับปู่
เมื่อจะเนาะ
จ้ะปู
ครับ
อ้าวให้ลูกหลานมือโคกมือรำมือโคกมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยวันนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนถึงวันที่สิบหก จนถึงวันที่สิบหกขอให้ลูกหลาน จงบังเกิดทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยวันนี้สิบเก้าสิบเก้าโอเค
ครับปู่
สาธุ
ถึงแล้วนี่วะ
จ้ะปู
หกถุง ลืมหกถุง
ครับปู่ ค่ะ แอดไอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องไอพารวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เป็นจั่งใดน้อได้ฟังคารมคมคายปู่ตา วันที่สี่เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปแล้ว ตีได้ตัวใดกันน้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บางคนเนาะค่ะอาจจะตีได้คนละโตกับแอดเนาะค่ะ กะแล้วแต่บุญไผมันค่ะท่านผู้ชมลองฟังเอาค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ฟังบ่เข้าใจฟังบ่ทัน แอดสิมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ อาหารมื้อนี้ค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะ ค่ะมักรอบใดจัดรอบนั้นค่ะท่านผู้ชมมันมีหลายรอบเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ปู่บอกว่ามีพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะกะเน้นๆห้าหกกับหนึ่งสองค่ะ ให้ เอฟ ซี พ่อยิ้มค่ะสิบเก้าจัดด่วนเนาะค่ะมื้อนี้ปู่เน้นย้ำสิบเก้าค่ะ แล้วก็ให้ เอฟ ซี เจ วันค่ะ เอฟ ซี เจ วัน สิบเจ็ดกับเก้าศูนย์ค่ะ ให้ เจ วัน สามโตแขนๆเลยเนาะค่ะ ก็คือเก้าเก้าแปดค่ะ ให้ เจ วัน เก้าเก้าแปดเนาะค่ะ บอกว่าเป๊ะเลยมื้อนี้ค่ะกะจิ้มด่วนเนาะค่ะหกศูนย์ค่ะ ค่ะ สายด่วนค่ะฝากไปจิ้มค่ะ มันสิบ่ทันเวลาค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ค่ะ ออกรายวันแล้วก็ออกรายเดือนได้คือเก่าค่ะ สำหรับงวด สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ ปู่ตาบอกว่าวันที่เจ็ดเสี่ยเอกสิได้แจกเงินคนละสิบบาทเนาะค่ะ ค่ะก็นี่ค่ะ ต่อมาเนาะค่ะพ่อยิ้มค่ะ ส่วนพ่อยิ้มได้แจกคนละเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่ตาค่ะให้แอดไอเนาะค่ะ สอบได้ที่สิบเจ็ดค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งปู่บอกว่าปู่สิบ่บอกอีกเนาะค่ะ ก็คือ เอฟ ซี เนาะค่ะ คุณจิราภาเนาะค่ะ ก็คือหกเจ็ดเก้าค่ะ ให้คุณจิรภาหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ปู่สิบ่บอกอีกว่าซั่นก็จดไว้เนาะค่ะ มันสิได้บ่ลืมค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ เสียงโกนพ่อยิ้มค่ะ แปดเก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สำหรับคลิปนี้เอ้ยสำหรับไลฟ์สดนี้เนาะค่ะ อาจจะโดนแน่เนาะค่ะส่วนสิได้ฟังคารมคมคายปู่ตาค่ะ เดี๋ยวแอดสิเฮ็ดคลิปสั้นให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะสำหรับท่านใดฟังบ่ทันก็ไปฟังย้อนย้อนหลังได้ที่คลิปสั้นเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปิยธิดาเนาะค่ะ น้องไอซ์ขอเข้ากลุ่มด้วยค่ะ เครื่องเก่าลายเสีย หายหมดเลยจ้า อันทักมาส่วนตัวเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดไอเอาเข้ากลุ่มให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบบุญขอบคุณนะคะที่เขามารับชมรับฟังช่องไอพารวยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ท่านใดที่เขามารับชมแล้วขอให้โชคโชคมันมาลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เน้นๆเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ